ที่มาโรตีอร่อยไหมคะ
อร่อยอย่างแรงเลยครับ
ไหนเชิญครับไหน บังแนะนำคุณไหน
พี่ทำให้ดู โอเค
ร้านขายได้
ยังไม่ได้ชิม
พ่อขาน้ำชา
เอาสงสัย แก้วนี้ต้องประมูลนะ
ได้ไหม คนไหม
เอาแก้วผีทิมผีท่าช่วงนี้บางเบ้าค่าย1,000นะครับ
ประมูล ไปประกอนนะ
พี่เจมต้องทำชาชักด้วยไหม
จะยาว
ยิ้มหน่อยค่ะ
พี่ทิมครับพี่ทิม
พี่ทิมครับพี่ทิม
พี่ขอบคุณนะครับ
พี่ทิมยก
มั้ง โอเค
นี่เมนูอะไรครับ
หนึ่งสองสาม
บาง
โอเคขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวโรตีฝากเป็น ชงเอง
อร่อยไหมคะ
ผ่าน ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ เจี๊ยบ
นี่
เจี๊ยบ
ได้กินแล้วโรตี พี่บอย
กินเลยครับ
ข้างหน้าเลย
โอ้ยอร่อยไหมคะ
อร่อยอย่างแรงเลยนี่อร่อยมากอร่อยขอบคุณมากนิ่มนะ
ไปเลยพี่ข้าวไปเลย
อย่างแรงอย่างแรง
อย่างแรงอร่อยอย่างแรงหนึ่งสอง
ตั้งเป็นสอง
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ใช่ ไปเลย
หนึ่งสอง
การใช้ธรรมชาติที่บริสุทธิ์แม่น้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทยก็ต้องมาที่นครศรีธรรมราชครับ
นอกเหนือจากงานประเพณีซอฟต์พาวเวอร์แล้วประชาชนนครศรีธรรมราชวันนี้เป็นไงฮะที่เจอ
ก็อบอุ่นมากครับได้ต้อนรับผมเหมือนเป็นถือว่าเป็นลูกหลานคนคอนคนหนึ่งที่ กลับมาเยี่ยมบรรพบุรุษเดือน10เหมือนอย่างที่คนนครกลับมากันผมก็ถึงแม้ว่าไม่ได้เกิดที่นี่แต่ว่าก็ได้เข้ามาร่วมบรรยากาศได้เห็นถึง ขั้นตอนในการทำแต่ละเรื่องแล้วก็เรื่องเล่าที่อยู่ครับก็ทำให้รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันนครศรีธรรมราชมากถึงได้บอกว่าเนี่ยมันมีอำนาจอ่อนที่ดึงผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคนที่เคยมีประเพณีนี้มาก่อนนะครับเข้ามาสู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็คราวหน้าถ้ามีโอกาสอีกก็ตั้งใจที่จะพาเพื่อนพาญาติพาลูกพาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมงานที่นี่ให้เห็นถึงศักยภาพของที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของภาคใต้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ